มาตักกันเลยจ้า ราดลงไปเลย จัมโบ้ มากินด้วยกันนะคะ อืม แซ่บๆจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมเสียงเพลงนะคะ พร้อมเนาะ ขนมจีนซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ มามาอากาศหนาวๆ ต้องเจอของแซ่บๆ แล้วเมื่อวานเนี่ยบอกเลยว่ายายจ๋าไปได้อะไรมานะคะ ดูนี่ดูนี่ พริกนะ ห้ากิโลหมดแล้วนะ อืม <laughs> แล้วสิ่งที่ได้มานะคะ สวยงามอลังการ ขออวดก่อนเนาะ มะเขือใหม่ๆเลยนะคะ อืม แพงแค่ไหนก็กิน <laughs> เนาะ ในสดๆเลยนะคะ อืม อยู่ได้นานนะคะแบบนี้นะ ยายจ๋าซื้อมะละกอมาตั้งสองลูกเนี่ย สุดยอดอะ เห็นแล้วมันอดไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้เริ่มเลย มีมะละกอแต่อยากกินขนมจีนก่อน นี่ <laughs> สดๆ แล้วมะเขือก็สดมากนะคะ อวดก่อนเนาะ <laughs> ยังกับมีสักสิบคนเลย เพื่อนก็ไม่ได้มาหาเลยนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วจะไปเด็ดควนพริกเนาะ ตัดควนพริกนะคะ ตัดแต่งเก็บของ มาจ้า เผ็ดๆร้อนๆทำเสร็จใหม่ๆนะคะ เครื่องแกงทำเองเลยนะเนี่ย แซ่บๆจากเบลเยียมจ้า ขนมจีนตีนไก่ อืม อืม สามีก็กินนะคะ อืม ด้านโน้น ก็ทำจากเราเสร็จก็ตักแยกออกไปใส่กะทิ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นให้นะคะ อืม เขาบอกเขาไม่กินกินไก่ อืม ทำหม้อใหญ่เลยนะคะ คิดถึงแม่อ้อย คิดถึงพี่ปองเนาะ พี่ปองจ๋าแวะมากินขนมจีนแม่อ้อยจ๋าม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 า อืม ถึงน้ำปลาร้า รู้ไหมอลิเด็ดขนาดไหนวันนี้ไปเปิดตู้แข็ง เจอปลาร้าสับแม่ อืม ปลาร้าสับแบบไม่ได้ปรุงอ่ะ ยายจ๋าแบ่งเข้าตู้แข็ง อือหือ สุดยอดเลย หอมนัวนะคะ อืม อืม ทำขนมจีนหม้อใหญ่นะคะ เวลาทำแล้วเราก็ แบ่งใส่ตู้แข็งเนาะไว้กิน แล้วเวลาใส่ ผักอย่างเงี้ยเราก็แยกมาใส่ต่างหากนะคะ เพราะน้ำยาขนมจีนเครื่องเยอะเนาะ อร่อยมาก เผ็ดนะพี่น้อง อยากเห็นวิธีทำต้องตามไปดูช่องเล็กนะ อืม ช่องครัวยายจ๋านะคะ อืม ว่าพริกเยอะขนาดไหน อืม <laughs> ไม่แซ่บไม่กินนะคะ อืม อืม ฝรั่งอิ่มแล้วนะคะ ไม่สุภาพนะคะวันนี้ กินซูเปอร์ <laughs> อืม เปื่อยกำลังดีนะคะ ไม่เปื่อยมากเนาะ แล้วแต่เคี่ยวอยู่อย่างนี้เดี๋ยวหลุดนะ อืม อืม เท้านี้ลืมตัดเล็บ <laughs> มีด้วยหลงด้วย อืม ยายจ๋าก็ได้ ลืมตัดเล็บไก่นะคะ อืม อืม กำลังอร่อยเลย ได้ผักชี ผักชีลาวนะคะ มะเขือสดๆ อืม หยุดอยู่บ้านสิบวันกินเข้าไปนะ อืม อาหารบ้านเฮา อืม เหมือนจะจับซ่อมผิดนะ ซ่อมมันเล็กๆ อืม ถึงปลาร้าแซ่บนัว อืม ผักเยอะๆแก้เผ็ดนะคะ อืม เหมือนไม่แดงนะ เผ็ดมาก พริกขี้หนูเล็ก ชามกาไก่ เครื่องแกงยายจ๋านะคะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวใหญ่อะ <laughs> ปลาสามชิ้น หยิบให้สี่หัวเหมือนกันนะคะ คนละน้ำยา น้ำยาเดียวกัน แต่เพิ่มกะทิให้นะ ไปเจอลูกชิ้นปลาอยู่ในตู้หนึ่งถุง อืม ก็เลยต้องยกให้สามีไปนะคะ ตัวเองกินซุปเปอร์ตีนก็พอนะ อืม น้ำมูกไหลแล้วนะคะ อืม <laughs> คือกัน <laughs> สามีจี๊ด อืม แซ่บอีหลี มันต้องอย่างนี้สะใจนะคะ สปาเกตตี้ลาวนะคะ ของบ้านเฮาแซ่บกว่าเยอะ ยายจ๋าทำสปาเกตตี้ให้ฝรั่งยายจ๋ายังไม่กินเลย อืม หอมใบมะกรูดถึงกระชายนะคะ ถึงปลาร้า อันนี้ขาดไม่ได้เนาะ อืม อืม มีผักเยอะๆเนี่ยมันดีตรงไหนมั้ย เพราะมันไว้แก้เผ็ด อืม ม่วนนะคะดนตรี อืม หิวหิวนะคะ ไม่พูดมากเนาะ อืม กินอย่างเดียววันนี้ อืม เจอซุปเปอร์ตีนไก่เงียบกริบเลยว่างั้น อืม มุยมุยมามา มานะคะทุกคน อุ้ยลืมเรียกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มากินด้วยกันนะคะ ไปดูวิธีแกะเล็บมือนางของน้องแอปเปิลเนาะ ว่าจะลองทำอยู่เนาะ รู้สึกของน้องบุ๊กอีกคนนึงนะคะ ดูเหมือนทำง่ายนะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า <laughs> อืม อยากมีเพื่อนแย่งนะคะ ทั้งมือทั้งช้อนเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย แซ่บอีเหล กิน กินซุปเปอร์ตีนไก่มันต้องลุยมืออ่ะ อืม กำลังดี ไม่ถึงกับหลุดกำลังอร่อยเลย แต่ในหม้อที่แช่น้ำ อ่า ยาอยู่คงจะเปื่อยกว่านี้นะคะ อยากกินหน่อยวันแล้วนะคะ ขนมจีน ซื้อตีนไก่มาไว้นี่ก็สองอาทิตย์แล้ว จะจะจะทำเนาะ เพราะมันต้องใช้เวลาแล้วก็เครื่องเยอะนะคะ เอาวันนี้ลุยเลยตัดสินใจงั้นไม่ได้กินง่าย อืม อืม พี่เยา พี่เยา อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ ทุกคนเลย โมนาจ๋า มา พี่หมี พี่หมี <laughs> มา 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 ทุกคนเลยนะคะ อืม หม้อใหญ่เลยนะ บอกก่อน อืม เดี๋ยวโทรถามพี่ปองนะคะ ว่าผ่านมาทางนี้ไหม ถ้าไม่มีใครผ่าน ตัดใส่กล่อง น่าจะได้สี่กล่องเลยนะคะ สี่เวลา ของกินยากแต่อยากกินนะคะ แล้วมันอร่อยเนาะ อืม อืม ลาดเสื้อแล้วนะคะ <laughs> ยายลาดปาก อืม แซ่บพี่น้องจ๋า เผ็ดถึงใจ หมดแล้ว อืม หมดแล้ว เอ๊ะ จะตักเบิ้ลอีกสักหัวดีไหม <laughs> อืม <sighs> อร่อยสุดยอดนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ไม่มีอะไรเลย คลิปนี้กินอย่างเดียวนะคะ แซ่บอีหลีเนาะ อากาศหนาวๆอย่างนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมวิดีโอยายจ๋าเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากติดตามยายจ๋านะคะ ชีวิตอีแจ๋วจากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แซ่บๆหมดจานเลยจ้า